ขอให้ฉันตื่นมาเป็นตันหยงเมย์ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะไม่อยากไปโรงเรียนกับเด็ก
ตกลงว่าจะไปหรือไม่ไปแสบจริงๆนะเราเนี่ย
ขอโทษค่ะนาวี
น้องเมย์สุดที่รักของนวี กลับมาสลับร่างป่วนหัวใจกันอีกครั้งในละครกุ๊กกิ๊กน่ารัก พรพรหมอลเวงเวอร์ชั่นใหม่เอี่ยมอ่อง ที่ผู้จัดรุ่นใหม่ไฟแรง แห่งค่ายเวฟทีวีจำกัด คุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ที่จับละครเรื่องไหนก็ดังเปรี้ยง ครั้งนี้ tag team มากับผู้กำกับใหม่ของช่อง 3 ชุดาภาจันทเขต มาเนรมิตรังสรรค์ถ่ายทอดกลเม็ดเคล็ดลับเด็ด ร่วมกับเหล่านักแสดงมากฝีมือ ประชันความน่ารักแสบป่วนกันล้นจอ ให้พรพรหมครั้งนี้อลเวงยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยล่ะค่ะ
ทีนี้เบลล่าหมุน
1 2 3
นวี
อยากให้เธอรู้ความจริง
นวี คุณไม่เคยคิดจะมาเยี่ยมฉันเลยอ่ะ
ก็คุณมีคู่หมั้นแล้ว
อยู่ไม่ไกลกันเท่าไร
สวัสดีครับบอย ปกรณ์นะครับ ก็สำหรับละครเรื่องพรพรหมอลเวงนะครับ ผมก็รับบทเป็นหมอปัทวีครับผม character นี่ก็จะเล่นเป็น คุณหมอนะครับ ผู้ใจดีนะครับ อบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่ เก็บอาการเก่ง
เบลล่า ราณีค่ะ เล่นเป็นตันหยงค่ะ จะเป็นผู้หญิงที่น่ารักสดใสร่าเริง มั่นคงในความรักแล้วก็เชื่อมั่นในความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุณธิลายอดช่างค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาค่ะ เล่นเป็นเมลินค่ะ ก็จะ อ่อนแอขี้อ้อนแล้วก็เรียนไม่ค่อยเก่งค่ะ
นี่ตอนนี้นะวีกลายเป็นแฟนน้องเมย์ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ไกลมากครับสำหรับตัวผมเองแล้วก็เป็นตัวละครที่ไกลที่สุดแล้วก็ เรียกว่ายากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยก็ได้นะครับ การแสดงออกที่ออกมาค่อนข้างยาก แล้วก็ เหมือนกับช่วงแรกๆเนี่ยผมยังนึกภาพตัวละครไม่ค่อยออกนะครับ ก็ต้องอาศัยว่าคุยกับพี่ชุผู้กำกับเยอะๆนะครับ ว่าตัวละครที่พี่ชุวางไว้เนี่ยอยากให้ภาพมาเป็นยังไง
ไม่เหมือนเลยค่ะ แตกต่างกันที่หนูพูดเก่งแล้วก็เข้มแข็งไม่อ่อนแอ ตอนเป็นพี่เบลล่าก็จะเข้มแข็งไม่อ่อนแอรู้ทุกอย่าง ก็เรียนเก่งขึ้น ก็ไม่ยากค่ะ มีป้าฉุคอยสอน คอยท่องบทให้ฟัง
ก็สำหรับพรพรหมอลเวงนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ มีตัวละครเด็กนะครับ เป็นตัวละครเมนของทั้งเรื่องนะครับน้องอันดาก็น่ารักเวลาทำงานด้วยกันก็ เหมือนกับเรามาทำงานด้วยแล้วก็ มีความสุขไปด้วยแบบได้เล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลัง
ไม่ง่ายเลยค่ะ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ที่จริงคือมันค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน เพราะว่าเราอะไปอยู่ในร่างเด็ก แล้วเราก็ต้องทำเป็นว่าเราคือคนคนนั้น แต่ความจริงแล้วข้างในคือเราไม่ใช่ เราก็แบบคิดอีกอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน
หอมแก้มขวา เบลล่าเขาเป็นคนผมว่าเขาเป็นคนตั้งใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างทำการบ้านมาเยอะ เวลามาทำงานเนี่ยเหมือนกับพอทั้งคู่ทำการบ้านมาพร้อมกันแล้วได้เจอกันเนี่ยมันก็ง่ายในการส่งอารมณ์รับอารมณ์กันแล้วก็ด้วยความสนิทกันด้วย
ก็เข้าขากันได้นะคะ เวลาแบบส่งรับส่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็เก่งอยู่แล้วด้วยก็ช่วยให้ acting เราแบบก็ไหลลื่นไปด้วยกันได้อะค่ะ
ความจริงสนุกดีนะครับเพราะว่ามันจะมีอาการแบบว่าเรางอนง้อกับหลานด้วยมีแบบหลานงอนบ้างมีเรางอนบ้างแล้วก็แบบมีง้อกันแย่ๆกันอะไรเงี้ยในเรื่องเนี่ยผมอยู่กับหลานตลอดก็จริงแต่ว่าด้วยการถ่ายทำนะครับบางทีเราอยากให้คนดูได้รู้ด้วยว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในร่างของหลานเราเนี่ยคือนางเอกนะคือเบลล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีฉากที่แบบว่าผมต้องหอมหลานบ้างหรือว่า แกล้งหลานไปฟัดหลานบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพอตอนถ่ายทำเนี่ยก็มีการสลับร่างนะครับก็คือเอาน้องเบลล่ามาเล่นแทนด้วย
โอ้โหฉากสนุกฉากประทับใจด้วยแล้วกันเนาะโอ้ยก็จะมีฉากแบบใกล้ชิดอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ก็ฉากที่ต่อร้องต่อเสียงกับพี่กิ๊กอะค่ะ พี่กิ๊กเป็นป้าปางเป็นคนใจร้ายชอบดุเด็กอะค่ะชอบดุเมลิน
ระวังเขาจะงอกนะเรา
งอกเองดีกว่ามีคนมาสวมให้นะคะป้าปางนวี
ครับก็ ความจริงอยากให้ดูน้องอันดาเล่นคือเรื่องนี้เนี่ยเวลาน้องอันดาเล่นนี่แบบเหมือนฆ่าทุกคนหมดเลยนะครับตายหมดทุกคนคืออันดาเนี่ยเวลาฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักเนี่ยเขาก็เล่นน่ารักนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมีฉากที่เขาต้องเล่นแบบอารมณ์แก่แดดหน่อยก็คือเพราะว่าในร่างเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะครับเขาก็จะทำได้ดีมากๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนจับตาดูฉากดราม่าของอันดานะครับก็คืออันดาเนี่ย ไม่เคยใช้น้ำตาเทียมเลยร้องเองตลอดแล้วก็คือบางทีแล้วเขาเล่นจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเล่นเหมือนผู้ใหญ่เลยนะแบบเขาตั้งอารมณ์เองได้เขาทำอะไรเองได้คือเรื่องนี้อันดาเก่งมากๆแล้วก็เล่นดีมากๆนะครับ
ค่ะบางทีก็มีฉากร้องไห้กับพี่บอย บิวเองไม่มีค่ะบิวด้วยตัวเอง ไม่น้องเมย์เข้าใจไม่ผิดทางคุณพ่อทางนาวีเชื่อไม่ได้
อันดาเก่งมาก อันดาเป็นเหมือนแบบ <laughs> เป็นเด็กอัจฉริยะที่แบบสวรรค์ส่งมาให้พวกเรามาก คือทำงานเหมือนแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่คนนึงอะค่ะแบบบทก็ไม่ติด acting ก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำอะไรคือน้องน้องปรับได้หมดเลยค่ะ โชคดีมากที่ได้อันดามาแบบร่วมงานด้วย
เบื้องหลังความน่ารักความสนุกของละครพรพรหมอลเวงยังมีอีกเพียบ ติดตามในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริง
กลับมาหาน้องวีกับน้องเมย์พยาบาลดีปิ๊บ
คุณใคร แล้วถ้าไม่ใช่ความจำสับสนล่ะคะแล้วถ้าเด็กคนนี้ไม่ใช่น้องเมย์
น้องเมย์
ก็ฉันไม่ใช่น้องเมย์
พรพรหมเวอร์ชันนี้ครบรสแล้วก็ครบทุกความยาก คือทุกอย่างในละครที่มันไม่ควรจะต้องมีอ่ะ เด็กหนึ่งล่ะมีสุนัขด้วยมีหมาด้วยแล้วก็จะมีการแทนร่างกันอีกก็คือมีเอฟเฟกต์คือรวมทุกอย่างที่แบบเป็นเรื่องยากหรือว่า
สำหรับละครพรพรหมอลเวงนะคะพอมาทำในยุคนี้ที่พี่ชูกำกับเรื่องแรกให้กับช่อง 3 ก็เราก็พยายามจะปรับให้ร่วมสมัยกับยุคปัจจุบันนะคะแล้วก็มันจะมีเรื่องการสลับร่างที่มันเหนือจริงเอ๊ะจะเรียกว่ารักยังไงดีนะคะเพราะว่าเกินจาก2คนนะคะแล้วก็มีน้องเล็กๆมาด้วยจริงๆเราก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นนางเอกทั้งคู่เลยเพราะว่าเด็กก็เล่นเยอะมากนะคะน้องอันดาที่เล่นเป็นน้องเมย์เนี่ยก็คือจะเรียกว่าแทบจะเดินเรื่องเลยนะคะพี่บอยจะต้องเล่นกับเด็กด้วยเล่นกับนางเอกด้วยเอ๊ะทำยังไงที่จะ รักหลานตัวเองด้วยแต่มีใจที่จะรักนางเอกด้วยทำมากเกินไปก็ไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบ ชายหนุ่มไปหลงรักหลานตัวเองซึ่งเป็นเด็กอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องตีความละเอียดกันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการทำงานก็สนุกสนานค่ะเพราะว่าทั้ง3คนก็ทำงานได้ดีแล้วก็พี่บอยก็ปรับลุคกันสาหัสพอสมควรนะคะเพราะว่าเล่นเป็นหมอแล้วไม่ใช่หมอธรรมดาเป็นศัลยแพทย์ประสาทหมอผ่าตัดสมองซึ่งข้อมูลตรงนี้เราค่อนข้างจะน้อยมากก็ต้องรีเสิร์ชกันหนักเหมือนกันค่ะ
บอยเรื่องนี้ถือว่าเปลี่ยนตัวเอง เยอะมากๆแรกๆเราก็ต้องพยายามแบบอ่ะบอยแบบนี้ไม่ได้ห้ามแอะห้ามอย่ามาเกรียนแถวนี้อะไร
แล้วก็น้องอันดาก็จริงๆน้องไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลยแล้วก็ใหม่มากซึ่งเรากังวลมากว่าแบบเอ๊ะน้องจะทำงานได้ดีไหมจากที่มาเข้าคลาสเรียนการแสดงเป็นสิบสิบครั้งเลยค่ะแล้วพอทำงานก็ไม่ผิดหวังค่ะเป็นเด็กที่เรียกว่า เก่งมากต้องยอมรับว่าน้องอันดาเก่งมากๆค่ะแล้วก็ประทับใจตรงนี้ส่วนเบลล่าก็ตั้งใจทำงานมากเพราะฉะนั้น3คนทำงานด้วยกันก็ไม่มีปัญหาเลย3คนนี้น่ารักมีแต่พี่บอยจะชอบแหย่ <laughs> ชอบแกล้งเด็กทำร้องไห้เกือบทุกวัน
<laughs> ครับผมก็คือ แกล้งอันดาเนี่ยคือทุกคนในกองเนี่ยแกล้งอันดาหมดนะครับเพราะว่าด้วยความที่อันดาเนี่ยเขาเป็นคนช่างพูดแล้วก็เขาค่อนข้าง โตกว่าอายุนิดนึงเวลาคนในกองแซวอะไรหรือว่าแกล้งอะไรเขาเนี่ยเขาจะแบบมีปฏิกิริยาตอบโต้แล้วก็ ค่อนข้างทันคนค่อนข้างทันผู้ใหญ่แบบเขาแซวมาอันดาสามารถแซวกลับได้สามารถแบบว่าตอบโต้ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนในกองก็จะมีอารมณ์แบบว่าสนุกแล้วก็ปนๆแบบหมั่นไส้นิดนึงหมั่นเคี้ยวแบบเอ้ยเด็กคนนี้แบบว่าทันเรานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงเขาเป็นคนน่ารักมากๆเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างใส่ใจความรู้สึกคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเขาทำผิดหรือว่าอะไรเนี่ย ก็มีงอนกันไปเดี๋ยวเขาจะแบบแอบมาขอโทษหรือว่าพอเลิกกองไปแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งข้อความมาหรือมีส่งข้อความเป็นข้อความเสียงมาว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้คิดถึงนะพี่บอยแบบว่าอาทิตย์หน้าจะได้เจอกันไหมเนี่ยถ้าไม่ได้เจอเนี่ยอันดาเสียใจแย่เลยอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยครับ
เปลี่ยนเป็นสับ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 บ้าง โรยเหงื่อ อันดาพี่บอย
เยอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แกล้งแล้ว พี่เบลล่าน่ารักไม่ค่อยชอบแกล้งน่ารักดี พี่น้ำผึ้งพี่จอบก็น่ารักค่ะบางทีก็ต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หมอกล้องแกล้งหนักเลยค่ะจะบางทีก็จะมาจักกะจี อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ้าวนี่ไงขอโทษลืม
ส่วนพี่หอมก็น่ารัก รู้จักเพื่อนกูได้ไงเนี่ย ไม่ได้รู้จักแต่ฉันเนี่ยแหละตันหยงเพื่อนแก
ตอนที่มาเวิร์กช็อปแรกๆก็คือแบบ ไม่ได้เลยอะแต่พอแบบเราค่อยๆละลายพฤติกรรมเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเล่นได้มากขึ้นแล้วพอตอนหลังๆอะ จนกระทั่งแบบบอยทักว่านี่เธอแบบ เทพลงเทพเข้าสิงหรือเปล่าเล่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อันดาคือเขาเป็นเด็กที่เข้ากับคนง่ายนะคะไม่ค่อยกลัวคนอย่างแบบว่าไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องช่างไฟอันดาก็วิ่งหาหมดคือเป็นเด็กที่ปรับตัวง่ายซึ่งทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะมากคือพอเขาไม่กลัวคนอ่ะ มันก็เลยตัดความกังวลของเขาไปได้เยอะเป็นเด็กที่เล่นแล้วมี inner ข้างในอ่ะคือเขารู้สึกจริงๆเล่นแล้วเหมือนเป็นตันหยงจริงๆเก่งมากอยากจะฝากให้คนทางบ้านแบบเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเพราะน้องก็ทุ่มเท มากๆสำหรับเด็กอายุแค่5 ขวบ
พี่ชูเหรอครับก็เรื่องนี้ครับมาเจอพี่ชูเรื่องแรก ไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนเลยนะครับดีครับดีมากๆเลยพี่ชูเป็นผู้กำกับที่ละเอียด ละเอียดมากๆนะครับละเอียดแบบละเอียดยิบเลยพี่คือวางไว้เลยว่าแต่ละฉากเนี่ยอยากให้อารมณ์มันถึงเท่านี้นะทุกๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กหรืออะไรก็ตามพี่ชูจะแบบมีภาพในหัวแล้วก็วางไว้แล้วว่าอยากให้เป็นยังไงแล้วก็ค่อนข้างละเอียดมากๆครับ
โอ้พี่ชูน่ารักมากค่ะพี่ชูแนะนำอะไรหลายเรื่องมากพี่ชูค่อนข้างละเอียดกับงานนะคะแต่ว่าทำงานด้วยแล้วไม่เครียดอยู่ด้วยแล้วแบบสนุกพี่ชูแบบเออเหมือนทำให้รีแลกซ์ตลอดอะค่ะให้สนุกกับการทำงานคือมากองนี่แบบ รู้สึกมีความสุขอะค่ะที่ได้ทำงาน
ช่วยค่ะบางทีก็ต่อบทกันบางทีก็ต่อบทกับป้าชูพี่บอยค่ะ ใจดีไม่ดุจะดุเฉพาะที่หนูจำบทไม่ได้แล้วก็ไม่มีสมาธิค่ะ
ดีใจมากที่ได้พี่ชู มาทำให้คือมองภาพเหมือนกันคุยงานแล้วรู้สึกว่า มันต้องสนุกแน่ๆเลยถ้าเราได้ทำงานด้วยกันแล้วมันก็สนุกจริงๆ
คู่พ่อแม่นะคะในเรื่องพรพรหมอลเวงจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าไปอ่านตามหนังสือจริงๆคู่พ่อแม่นี่แทบจะเป็นพระเอกนางเอกอะค่ะเพราะว่าเส้นเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องครอบครัวเป็นละครครอบครัวที่สะท้อนปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นคู่ดราม่านิดนึงค่ะหมอกล้องก็ตาม character แต่เรื่องนี้หมอกล้องหล่อนะแล้วก็น่ารักอะค่ะเพราะว่าจะเป็นคู่ที่คอยลดความหนัก ให้มันมีความเบาแล้วก็มีความสนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคู่ร่าเริงคู่เฮฮาเป็นคอยช่วยเหลือแล้วน้องออมกับหมอกล้องก็เล่นเข้าคู่กันได้ดีมากน่ารักมากค่ะ
คู่นี้เป็นคู่ที่เคมีตรงกันมากเล่นนะแบบน่ารักเหมือนเขาจะเป็นคู่กัดกันอะกัดกันทั้งเรื่องกัดกันตลอดเวลาไม่เคยเห็นตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบว่าหมอกล้องก็จะแอบชอบออมอยู่แต่ว่าวิธีการจีบของเขาก็คือการนี่แหละการแกล้งการอะไรอย่างเงี้ย พี่กิ๊กคือแบบ พอ5เนี่ยเขาจะเป็นอีกคนนึงเลยนะพอนับ5 4 3พี่กิ๊กเหมือนเป็นเหมือนอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ตรงตาเสียงกรี๊ดใส่ดุอันดาอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกอย่างคือแบบเหมือนเป็นคนละคนไปเลยซึ่งพี่กิ๊กก็ค่อนข้างสร้างสีสันให้กับเรื่องได้เยอะมาก
ก็บอกว่า พี่ <laughs> ชูไปทำเรื่องแรกเครียดมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าเจอหมดเลยสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนะคะมีหมาด้วยมีเด็กด้วยแล้วไม่ใช่น้องอันดาคนเดียว มีโรงเรียนอนุบาลด้วยนะคะแล้วก็ มีเอฟเฟกต์ด้วยจะต้องสลับร่างกันตลอดอย่างเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือเราก็ทำการบ้านหนักอะค่ะว่าจะต้องเอ๊ะฉากนี้เนี่ยจะสลับร่างเนี่ยจะเปิดยังไงปิดยังไงจะแทนร่างกันยังไงบนเตียงเดินเพราะว่าเด็กคนละไซส์ถ้าไซส์เดียวกันก็จะง่ายพอเป็นต่างไซส์มันก็จะลำบาก
คือมันยากตรงที่ว่าสมมติตัวตันหยงนอนแบบนี้พอเราแทนเป็นเด็กเด็กก็ต้องวางมือในตำแหน่งที่มันเหมือนกันเพราะเขาคือคนเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างทำงานค่อนข้างละเอียดในเรื่องเนี่ยเบลล่ากับอันดาจะต้องแต่งตัวเหมือนกันเปียบ ทำผมทรงเดียวกันเปียบซึ่งก็เป็นการบ้านของทีมงานกันว่าชุดอะไรที่ เด็กใส่แล้วก็ไม่ดูแก่ผู้ใหญ่ใส่แล้วไม่ดูแอ๊บแบ๊วเกินไปทรงผมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างยากนิดนึงจะยากกับทีมงานกับพี่บอยอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าจะต้องถ่ายแบบถ่ายกันอยู่นานนะคะทั้งตอนฉากสลับร่างอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ CG ใช้อะไรอย่างงี้ช่วยตอนสลับร่างมาแล้วก็ต้องถ่ายบางทีถ่าย double ถ่าย2รอบพี่บอยเล่น2รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเหนื่อยตัดต่อกันด้วยค่ะ
จริงตอนแรกที่ทำนะคะคิดว่าแบบ คนที่ต้องลำบากสุดอะคือนางเอกกับเด็กแน่ๆเลยเพราะว่าเขาต้องเล่นแบบเลียนแบบกันอะ แต่สรุปก็คือคนที่ลำบากคือคนที่เล่นรอบๆเพราะว่าอย่างสมมติเล่นกับเด็ก5เทคก็ต้องไปเล่นกับผู้ใหญ่อีก5เทค อย่างบางฉากเป็นฉากแบบดราม่าร้องไห้พี่น้ำผึ้งอะร้องไห้เสียใจมากอะ10เทคอะร้องร้องร้องจนน้ำตาแห้งเลยอะเพราะว่าต้องเล่นกับ2คน และอีกอันนึงที่เราต้องระวังก็คือสายตาของตัวละครอีกตัวที่มองเป็นเด็กกับผู้ใหญ่ระดับสายตาอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเป็นงานแบบพอไปทำจริงแล้วแบบมันละเอียดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
ก็หมาก็น่ารักส่วนโรงเรียนก็วุ่นวายแล้วเราพยายามจะทำโรงเรียนยังไงให้ทำเด็กที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลออกมาเต็มไปหมดให้ไม่ใช่ออกมาแล้วเป็นละครเด็กว่าเป็นแบบอุ้ยดูแล้วเป็นละครเด็กไม่ใช่คือความเป็นเรื่องยังแข็งแรงแต่ในขณะเดียวกันเอาโรงเรียนเอาเด็กมาใส่แล้วมันมีความกลมกลืนไปกับเรื่องพอดีแล้วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โรงเรียนวุ่นวายมาก แต่สนุกค่ะ
อยากเรียกไงมาให้หนูถือ
โอเคเอามือไขว้หลัง
สนุกค่ะบางทีก็เป็นเฟย่า ฟาเซสแล้วก็ คินโดปงแก้วปงขวัญค่ะ
แล้วเรามีช่วงที่เราต้องไปถ่ายที่โรงเรียนซึ่งเราจะมีเอ็กซ์ต้าเด็กประมาณ30คน และในบทเราก็จัดเป็นงานกีฬาสีอ่ะ ซึ่งแบบเด็กเยอะมากวุ่นวายมากคือแบบพวกเราอะเสียงแหบไปหมดเลยเพราะกว่าจะคุมเด็กได้เพราะสมมติเด็กคนนึงเริ่มไม่ฟังอ่ะเขาก็จะไม่ฟังตามกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีพาตัวเมนเราแบบ เพี้ยนไปด้วยนะเริ่มแบบอยากเล่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นงานตัวเองเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เราพยายามแบบคือเรื่องนี้เราต้องอินเสิร์ตเยอะถ่ายหลายช็อตเพราะมันต้องมีแบบว่าแทนผ่านเสาปุ๊บกลายเป็นนางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องถ่ายสมมติว่าอย่างบทตอนหนึ่งของนางเอกเราก็ต้องถ่าย2ครั้งหมดเพราะนางเอกเล่นรอบหนึ่งเด็กเล่นรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นฉากหนึ่งอ่ะปกติถ่ายทีเดียวใช่ไหมคะแต่นี้ต้องถ่าย2ครั้งคือเป็นเด็กกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นงานที่ออกมาก็คุ้มกับที่เราต้องถ่ายไปอะไรเงี้ย
เมื่อไรจะได้พบเจออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน เมื่อไรจะได้พบเจออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร
ละครเรื่องนี้เป็นละครที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความรักทั้งหมดเลยนะคะทุกคู่ทุกตัวละครจะความรักมันจะเป็นเมนหลักและให้กับคนดูก็คือว่าคนดูจะเข้าใจว่าความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากมันมีความรักที่ถูกต้องมันมีความรักที่ไม่ถูกต้องรักแบบนี้เป็นแบบนี้ มันจะเกิดผลยังไงและเป็นยังไงคนดูพอดูไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ได้เองเขาก็จะตีความได้เองว่าอ๋อรักแบบนี้คือผิดบางทีรักแล้วเรียกร้องรักขาดความรักแล้วเกิดการอิจฉาริษยาหรือขาดความรักแล้วเกิดการแย่งชิงหรือความรักที่ดีแล้วมั่นคงสุดท้ายมันก็จะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ
ก็สำหรับความสนุกของละครเรื่องนี้นะครับก็จะมีอะไรที่แบบเป็นฉากกุ๊กกิ๊กอะไรค่อนข้างเยอะดูสบายๆแล้วก็เป็นละครของ ผมว่าเป็นละครแบบสำหรับครอบครัวจริงๆเลยครับแบบว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็พ่อแม่ลูกเลย
มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไกลตัวแล้วมันน่าติดตามอะค่ะ มันเหมือนเป็นพรพรหมจริงๆอะค่ะ ก็อยากให้ลองติดตามชมดูว่ามันสนุกยังไงกับการที่เราไปเป็นอีกคนนึง เรามีความสุขยังไงกับการที่ไปใช้ชีวิตเป็นเด็กอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่จริงก่อนประสบอุบัติเหตุเนี่ย ตันหยงเขาพูดว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงก็คงดีเนาะ จะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่ความจริงแล้วคือกลับไปเป็นเด็กแล้วมันก็ไม่ใช่ มันก็มีปัญหา มีคอนฟ lict อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรักเนี่ยแหละเกี่ยวกับ ตันหยงกับนวีเนี่ยแหละว่า เขาจะมารักกันได้ยังไง อยากให้ชม อยากให้ติดตามชม ไม่อยากเล่า <laughs> ค่ะ มันน่ารักมากค่ะ
ชีวิตของตัวละครทุกตัวมันเป็นแง่คิดให้กับคนดูได้หมดเลย รูปแบบของครอบครัวที่มีอยู่จริงในสังคมไทยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าโหเราจะสอนแบบมากๆเลยไหมมันคงเป็นลักษณะที่ซึม เข้าไปมากกว่าว่าแบบอ๋อครอบครัวเป็นแบบนี้มันมีผลเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้แง่คิดในแบบนั้นแต่เราคงไม่ได้สอนแบบตรงๆขนาดนั้น หรืออย่างตัวพี่รามเองอะค่ะที่เล่นโดยพี่โออนุชิตน่ะ เราก็จะอยากให้คุณดูเห็นว่าจากการที่คุณผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวอ่ะบางทีอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยนะการที่คนเราจะทำอะไรมันก็ต้องคิดนะเพราะจากเหตุการณ์หนนั้นมันทำให้แบบ รถคว่ำไปสลับร่างกัน จนแบบ ไปกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ฝากละครนะครับพรพรหมอลเวงนะครับก็สำหรับละครเรื่องนี้นะฮะก็มีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับของเรานะครับก็พี่ชูมากำกับให้กับช่อง3เรื่องแรกนะครับแล้วก็น้องอันดาครับน้องอันดาก็ มาเล่นละครเต็มตัวเรื่องแรกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมนะครับก็เป็นการเรียกว่าพลิก character ครั้งใหญ่มากๆนะฮะของผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็เรื่องนี้ ความจริงลุ้นๆอยู่เหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นว่า ภาพที่ออกมาเนี่ยคนดูจะชอบไหมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะไม่เห็นความเกรียนหรือว่าความกวนในตัวผมนะครับก็จะเป็นความเรียบร้อยหรือว่าความกวนๆแบบในแบบฉบับของหมอปฐวีหรือว่านาวีที่ทุกคนได้เคยดูมานะฮะสำหรับคนที่เคยดูเวอร์ชันเก่าๆแล้วชอบเนี่ยอยากให้ติดตามชมเวอร์ชันนี้นะครับรับรองว่าสนุกไม่แพ้เวอร์ชันเดิมแน่นอนนะครับผม
ติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ พวกเราทำงานกันแบบค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เต็มที่มาก ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ คราวนี้ได้เป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ติชมได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
พี่ชูก็ อยากฝากละครพรพรหมอลเวงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกช่อง 3 ก็ติชมได้นะคะ ยินดีรับฟังแล้วก็จะพัฒนาในงานต่อไป แล้วก็สำหรับละครเรื่องนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็เท่าที่ตอนนี้ก็ ขั้นตอนตัดต่อ on air อยู่แล้วเนี่ยค่ะก็พยายามกันเต็มที่แล้วทุกคนก็เหนื่อยมากแต่ว่ามีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำงานด้วยฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ละครพรพรหมอลเวงนะคะก็ได้ออกอากาศไปบ้างแล้วน่าจะได้ดูกันบ้างแล้ววันนี้ก็มาเห็นเบื้องหลังมาได้พูดคุยกับนักแสดงทีมงานแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะตัวเองก็ขอฝากละครพรพรหมอลเวงแล้วก็รับรองว่าเรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีอุปสรรคมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาในทุกๆตอนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากละครพรพรหมอลเวงด้วยนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ติดตามหนูด้วยนะคะ
อุ้มไหวอยู่ น้อง
โอ๊ย
มันอาจจะเป็นหนทาง
วันก่อนน้องออมลิ้นเหลือง
จะได้พบเจออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่